บายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินหมากພ້າວนำกันเด้อ หมากພ້າวหลายแฮงเนาะ หมากม่วงก็หลาย อันนี้ก็คือสวนหมากหุ่งเนาะพี่น้อง สวนหมากหุ่งกับมะเขือ เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมากกล้วย นี่ก็เป็นต้นหมากนาว กกหมากนาวเนาะพี่น้อง กำลังเป็นหมาก หมากนาว หมากนาว อันนี้ก็จะเป็นปีกล้วย กล้วยใหญ่แฮง ใหญ่แฮงอีหลี ปีกล้วยเนาะ อันนี้ปีกล้วยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสวนหมากถั่วพี่น้อง สวนหมากถั่ว ปลูกผักหลายอย่างพี่น้อง นี่หมากพริกก็มีพี่น้อง พริกอยู่นี่ก็มีเด้อ หมากพริกอยู่นี่ นี่ก็มีเด้อพี่น้อง เห็นสวนหมากถั่วเนาะพี่น้อง พอได้เก็บกินอยู่ อันนี้ก็เป็นสวนหมากหุ่ง กำลังปลูก กำลังปลูกใหม่เนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ขอบใจเด้อที่เบิ่ง ที่มาติดตามชม ຮົ້ວຊົມສວນນຳน้องจอย มื้อนี้น้องจอยก็สิมาขอขอบใจพ่อบุญที่ว่าให้ของขวัญน้องจอย พ่อบุญเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง ขอบใจพ่อบุญเด้อที่ให้ของขวัญน้องจอย ขอให้พ่อบุญอยู่ดีมีแฮงเด้อ ก็ขอบใจทุกกำลังใจเนาะที่ว่ากดไลค์กดติดตามให้น้องจอยสาวลาวไต้ มื้อนี้น้องจอยก็สิได้กล่าวคำว่า ขอขอบใจ บ๊ายบาย